อยู่กับปัจจุบันสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเรา ว่าอะไรที่ทำให้เราติดอยู่ ปัจจุบันขณะที่รู้สึก รู้สึก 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 รู้สึกทุกอย่าง แต่สมองเข้าไปจัดการแทรกแซงตีความมายาเป็นสมมุติ นั่นคือเพี้ยนทันที ความจริงมันวิมุตติอยู่ตลอด ถ้าพูดถึงความเป็นวิมุตติก็คือวิมุตติอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีสมมุติ แต่เราเอาสมมุติไปใส่ก็เป็นเรื่อง
นี่น้ำเลย
แต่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 ไม่สะมันมันมันตัวตัวตัวสงสัยและตัวตัวสงสัยตัวเนี้ยมันทำให้ ภาวะที่อยากอยากเข้าใจตัวสงสัยของตัวเองก็คือการปฏิบัติ แล้วพยายามที่จะปฏิบัติปฏิบัติให้มากเพื่อเพื่อ เพื่อ ตัดข้อสงสัยแล้วแต่จริงๆแล้วตัวตัวไม่ต้องปฏิบัติมาก แต่ตัวเข้าใจมากมันจะดีกว่า การปฏิบัติมากมากๆบางทีเราเผลอไปติดอารมณ์ของผู้ปฏิบัติ แล้วก็ติดติดตัวนี้ถอนยาก อารมณ์ของผู้ปฏิบัติถอนยากกว่า ถ้าเราเราเราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เราเราพยายามที่จะดูภาวะของแต่ละภาวะที่มันเกิดขึ้นมันบอกอะไรเรา จริงๆอ่ะจักรวาลเนี่ย ส่งเรามาเกิด ไม่ได้มีใครส่งเรามาเกิด จักรวาลนี้ อ่าพัด พาเรามาด้วยคลื่นของพลังงาน แล้วในคลื่นของพลังงานแต่ละชีวิตจะมีรหัสอยู่ รหัสก็คือร่องรอยของการกระทำ การกระทำของแต่ละจิตจะมีร่องรอยของรหัสตัวนั้น เมื่อจักรวาลมันพัดไปพัดไปมันเหมาะสมตรงไหนก็เอาดวงจิตของเรา มันก็ไปจุติตรงนั้น เกิดออกมาเป็นมนุษย์ตามระบบของพลังงาน อย่างพลังงานของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน รหัสของท่านคือผ่านการ กลั่นกรองมาจากจักรวาล เพราะท่านสั่งสมอะไรเอาไว้ จักรวาลก็ไปกลั่นกรองแล้วเอาไปเมล็ดพันธุ์ของดวงจิตท่านไป จุติตรงนั้นตามกำหนดของพลังงาน ที่ละเอียดที่สุด ถ้าพระพุทธถ้าพระพุทธเจ้า มีข้อมูลว่าฉันอยากให้เกิดยุโรป แต่เมื่อเมื่อ จักรวาลเข้าไปดูแล้ว รหัสของท่าน ไม่เหมาะสมกับยุโรปก็ไม่พัดไปที่ยุโรป เพราะผิวของท่านจะต้องเกิดมาเป็นคนผิวดำ ก็ต้องพัดผ่านไปตามพลังงานของ สีผิว การปฏิบัติต่อจิตวิญญาณในแนวไหน ก็ต้องพัดไปตามแนวแนวของ พลังงาน ดวงจิตนั้น เหมือนเราก็เหมือนกัน จะต้องเกิด มีพ่อมีแม่ ดูโครโมโซมของพ่อแม่ ดูพลังงานของพ่อแม่ ดวงจิตดวงนี้จะเหมาะกับพลังงานของใครก็จะส่งไปตรงนั้น ถูกส่งไปโดยคลื่น ไม่มี ไม่มีภาษา ละเอียดมาก แล้วหาหาให้เหมาะสมด้วย ถ้าเราไปอยู่กับพ่อแม่ที่ไม่เหมาะสมกับเรา เพราะพลังของเรา พลังจิตของเราเป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่ถึงไหนก็ได้ มันสมดุลกันตั้งแต่เกิด มันสมดุลตั้งแต่วันจุติของดวงจิต แต่การปฏิบัตินั่นมันขึ้นอีกที่หนึ่งการปฏิบัติตั้งแต่วันที่เราเกิดพ่อแม่ปฏิบัติกับเรายังไง จิตเรารับข้อมูลแล้วเราไม่สตรองแบบไหน เรา เรารู้สึกยังไง บางคนก็อ่อนแอเกินไป ไม่สามารถอยู่ในระบบของจักรวาลได้ แล้วก็ทำตามอำเภอใจของอัตตา มันก็มีหมดแหละ ตอนนี้มันเหลือที่คอนะ อืม ตัวอื่นนี่มันขาออกมา ถ้าถามว่านี่คือพลังงานที่มันถูกอัดแน่นเอาไว้ข้างใน ไอ้เชื้อนิดเดียวอ่ะ มันอัดอยู่ข้างใน อยู่ติดกับกระดูกไขสันหลังอ่ะ พอติดกระดูกไขสันหลังแล้วมันเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ย มันกระจายขึ้นมา มันก็ออกมาอยู่เนี้ย ตอนเนี้ย ระหว่างเนี้ยดีหมดเลย ตาสองข้าง เปลือกตาสองข้าง ส่วนเนี้ยดี เมื่อกี้มีปัญหาส่วนนี้ ตอนนี้ส่วนนี้โอเคหมด ตาโอเคหมด ถ้าจิตที่ดีสามารถเอาจิตไปรับพลังดีๆด้วย ถ้าจิตที่ดีสามารถคอนโทรลจิตให้ขับไล่โรคภัยไข้เจ็บร่างกายได้ด้วย คือใช้จิตต่อเนื่องด้วยลมปราณ ถามได้ทุกเรื่องค่ะ อยากถามอะไร คุยได้ เผื่อเราจะได้เข้าใจ คำว่าตกบันไดพาโจรพอเข้าใจ อืม และเดินจิตให้สม่ำเสมอกับเป้าหมาย รู้สึกเสมอเสมอกับนิวกี้เวย์ รู้สึกเสมอเสมอคือบ้านที่ฉันต้องกลับไป บ้านหลังนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจ อยู่ในโซลของเรา ให้อาหารเขาดีๆ ความรัก ความสงบ ความสุข ความผ่อนคลาย ไม่กดดัน ไม่บีบคั้น จิตกลัวที่สุดคือความบีบคั้น ทุกวันนี้เราก็โดนบีบคั้นกับสังคมโลก อย่าให้เราไปบีบคั้นจิตเรา ตามอัตตาที่เราต้องการ เราอย่าไปสั่งจิตให้เป็นอย่างที่เราต้องการ เขาก็เจ็บปวด ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนพลังงานที่ถูกขับออกขนังพลังงานที่มันมีปัญหา เมื่อไวเวชั่นจิตแข็งแรงจิตก็จะขับเคลื่อนออกเรื่อยๆ ขึ้นมาถึงโพรงจมูก แกนสมองโอเค